ทีนี้เรามาดูกันบ้างนะครับว่าพอมีการเปลี่ยนทิศนโยบายชะลอการใช้ไป 90 วันนี้ ส่งผลกระทบต่อภูมิทัศน์การลงทุนอย่างไร เพราะเมื่อวานก็ถือว่า rebound กลับมาค่อนข้างแรงดังที่เห็นไปแล้วนะครับ พูดคุยประเด็นนี้กันก็ไม่รู้ท่านเตรียมมา scenario นี้หรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้าตอนที่คุยกันเนี่ยนะฮะ
เพิ่งจะประกาศ
<laughs> บอกว่า scenario เดิม
ค่ะ
อยู่ดีๆมาเปลี่ยนเลยนะครับ ไม่รู้ได้นอนแล้วหรือยังนะครับ คุยกับเราในวันนี้นะครับในช่วงของ Economic Focus นะครับว่าทิศทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไรครับ Head of Economic Research หัวหน้านะครับนักวิจัยเศรษฐกิจฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX จำกัด ดร.ปิยศักดิ์ มานะสันต์ ดร.ออสติน สวัสดีคร
สวัสัดีค่
บ
สวัสดีครับพี่วิทย์คุณเฟิร์นครับผมครับได้นอนแล้วครับขอบคุณมากครับ
ะ เชื่อ อันได้นอนแล้วนะคะ
ได้นอนแล้วนะโอเค
แต่ตื่นมานี่น่าจะโอ้โหวุ่นเลยนะคะเพราะว่าเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นก็น่าจะมีคนคาดคิดไปบ้างแหละแต่ก็เชื่อว่าไม่มีใครคิดว่าจะเซอร์ไพรส์ขนาดนี้นะคะก่อนที่จะไปแตะเรื่องภาษีเต็มๆนะคะดูภาพของเศรษฐกิจโลกก่อนนะคะประเมินการคาดการณ์เปลี่ยนไปแค่ไหนคะสำหรับมาตรการที่ออกมาและเลื่อนไปและลดไปบ้างแล้วเนี่ยนะคะจะกระทบกับเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทยในเชิงตัวเลขอย่างไรบ้างคะ
ครับ ก็จริงๆก็อยู่ในความคาดหมายของเรานะครับเราทำเป็น scenario นะครับผมนะถ้า สไลด์ที่ส่งไปอาจจะเป็นสไลด์ที่10เยอะนิดนึงนะครับผมถ้าดูนะครับเป็น best case scenario นะครับผมว่าตัวเรื่องของ สหรัฐสามารถเจรจากับทั่วโลกได้นะครับแล้วก็ลดอัตราภาษีมาอยู่ที่ 10% ที่เป็น universal tariff นะครับผมอันนี้ก็เป็นภาพที่จะเรียกว่าเราคาดการณ์ไว้ก่อนแล้วก็ได้นะครับผมแต่ว่าก็อย่างที่พี่วิทย์คุณเฟิร์นว่าไว้เนอะเมื่อกี้นี้ว่า มันไม่ใช่ สุดท้ายนะครับผมเพราะว่าเขาให้เวลา 90 วันในการที่ทุกคนจะฝุ่นตลบวิ่งเข้าไปเจรจาหากับทางฝั่งของคุณทรัมป์นะครับผมก็ฉะนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะกลับมาได้นะครับในสถานการณ์กลางที่เป็นสีชมพูเนี่ยเราให้ประมาณคือเดิมทีเรียนอย่างนี้ก่อนวันที่2เมษายนเนี่ยนะครับผมที่คุณทรัมป์ประกาศแผ่น future board เนี่ยนะครับผมตัวเรื่องของภาษี reciprocal ต่างๆเนี่ยเฉลี่ยภาษีเนี่ยตามที่ Bloomberg Economic เขาคาดเนี่ยคืออยู่ที่ประมาณ 28% นะครับผมอันนี้เราให้เป็น worst case ในระดับหนึ่งนะครับผมนะ base case เนี่ยเรามองว่าภายใน 2-3 เดือนเนี่ยนะครับผมก็จะมีการเจรจาได้แล้วภาษีทั้งหมดจะลดหย่อนมาเหลือประมาณ 15% รวมถึงของไทยด้วยนะครับผมจาก 36% นะครับผมอันนี้ก็คือ เป็น base case นะครับผมนะตัวเลขที่เดี๋ยวเราจะคุยกันเนี่ยจะ on base case เป็นหลักนะครับผมนะเพราะว่าก็คงเชื่อว่าคุณทรัมป์คงจะมีตัวภาษีไว้ระดับหนึ่งเพื่อเอาไว้ต่อรองอะไรต่างๆนะฮะ
ค่ะ
แต่อย่างน้อยก็ตามก็คือวันนี้นะครับผมอย่างที่พี่วิทย์คุณเฟิร์นถามมาว่าอ้าวแล้วถ้าสถานการณ์มันกลับมาดีขึ้นว่าเขาลดอย่างน้อย90วันเนี่ยเหลือเป็น 10% แล้วก็กลายเป็นว่าถ้า 10% ทั่วโลกยกเว้นจีนอย่างที่เราได้คุยกันเมื่อกี้นี้นะครับผมที่ทั้งสองท่านได้รายงานท่านผู้ชมไปเมื่อกี้นี้เนี่ยภาพจะเป็นยังไงนะครับผมก็ best case เนี่ยภาพของเศรษฐกิจไทยนะครับผมก็จะชะลอลงจาก 2.5 เนี่ยก่อนการมี reciprocal tariff เนี่ยเหลือ 1.7% นะครับผมก็ถือว่ายังสูงอยู่หมายถึงยังลดลงอยู่ในระดับหนึ่งนะครับผม 0.8 นะครับแล้วก็ตัวเรื่องของการส่งออกเนี่ยจะติดลบใกล้ๆ 3% อยู่แถวๆ 2.8 นะครับผมนะส่วนอเมริกาก็จะชะลอลงเช่นเดียวกันนะครับผมเพราะว่าการทำสงครามการค้าต่างๆเนี่ยมันได้รับผลกระทบอยู่แล้วโดยเฉพาะยิ่งกับจีนที่เป็นคู่ค้าหลักนะครับผมแล้วก็ในระหว่างตัวแคนาดาเม็กซิโกเนี่ยถึงแม้จะมี 25% แต่ว่าได้ลดตัวสินค้าที่นอก USMCA ใช่ไหมในข้อตกลงการค้าอะไรเนี่ยก็ยังมีภาษีอื่นๆที่อยู่นอกตัวนั้นที่ถูกเก็บ 25% อยู่นะรวมถึงเรื่องของภาษีรถยนต์อะไรต่างๆฉะนั้นภาพพวกนี้ยังกระทบต่อเศรษฐกิจอเมริกาเขานะฮะและก็เศรษฐกิจโลกด้วยฉะนั้น ของฝั่งของอเมริกาก็จะชะลอลงเหลือ 1.5% นะครับผมจาก
ค่ะ
1.9 นะครับผมนะ ถ้าขออนุญาตเข้าไปสู่ในเรื่องของตัวการคาดการณ์หลักของเราเลยว่าสมมุติว่าถ้าคุยกันแล้วใน3เดือนเนี่ยได้เนี่ยเจรจาต่อรองกันไปมาแล้วกลายเป็นว่าอัตราเฉลี่ยอยู่ที่ 15% แล้วเนี่ยภาพของเศรษฐกิจโลกและก็เศรษฐกิจไทยในภาพใหญ่เป็นยังไงนะครับผมขออนุญาตไปที่สไลด์ที่3นิดนึงครับผมครับ ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่บอกนะครับว่าภาพเป็นยังไงนะครับผมก็เราใช้การคาดการณ์ ตาม อัตราเบสที่ 15% อย่างที่เรียนไปนะครับแล้วก็ช็อคเข้าสู่เศรษฐกิจแต่ละอันนะโดยที่ดูภาพของการที่ export ต่อ GDP ของที่ไหนนี่มีการพึ่งพิงในเรื่องของ export มากนะครับผมนะก็โดยสรุปก็คือเรามองว่าโลกเนี่ยจะชะลอลงนะฮะเศรษฐกิจโลกจะชะลอลงประมาณ 0.8 นะฮะจาก 3.3 ตามที่ IMF เคยคำนวณเคยคาดการไว้ตอนมกรานะครับผมก็อาจจะเหลือ 2.5 นะครับผมนะก็เดี๋ยวรอดูเดือนนี้นะครับผมก็ IMF ก็คงออกประมาณการออกมานะครับ อเมริกาลง เกือบ 1% นะครับผมจาก 1.9 เป็น 0.9 นะฮะยุโรปลงจาก 0.8 เป็น 0 นะฮะญี่ปุ่นจาก 1.2 เป็น 0.8 จีนจาก 4.5 เป็น 3.6 นะฮะอินเดียจาก
ค่ะ
6.4 เป็น 6.1 เวียดนามจาก 6.1 เป็น 4.9 นะครับผมแล้วก็ไทย 2.5 เป็น 1.4 นะครับผมอันนี้อย่างที่เรียนไป based on 15% universe เรียกว่าตัว effective tariff นะฮะของทางอเมริกานะครับผมก็เป็นภาพประมาณนี้ครับผมแต่ว่าอาจจะมีเรียกว่ามี
ค่ะ
upside ได้ในกรณีของยุโรปกับกรณีของจีนนะฮะเพราะว่ายุโรปเนี่ยความพึ่งพิงในอเมริกากับยุโรปมีความพึ่งพิงในแง่ของภาคบริการค่อนข้างเยอะนะครับยุโรปอาจจะเอาประเด็นด้านบริการมาต่อรองได้นะครับส่วนเรื่องของจีนเนี่ยก็ เขาก็มีกระสุนในเรื่องของการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะในประเทศนะครับผมก็อาจจะเรื่องของการใช้มาตรการบาซูก้าที่ช่วยในประเทศนะครับรวมไปถึงเรื่องของการลดตัวค่าเงินหยวนเนี่ยก็อาจจะช่วยทำให้จีนเนี่ยเศรษฐกิจอาจจะไม่ได้ลงมากเท่า 3.6 อย่างที่เราคาดได้นะครับผมก็อันนี้เป็น upside นะครับผมแต่ว่าถ้าเรียนโดยสรุปก็คือเป็นประมาณนี้ครับผมครับ
ค่ะ
ครับออสตินครับเมื่อวานจริงเนี่ยตอนที่ยังไม่ได้มีการเลื่อนออกไป 90 วันนี้เนี่ยทางด้านภาครัฐเองมีข้อเสนอนะครับบอกว่าน่าจะมี 5 approach ในการที่จะพูดคุยกับสหรัฐเช่นการนำเข้าสินค้าบางประเภทเพิ่มขึ้น 5 มาตรการนั้นออสตินเองมองว่า
ครับ
มีความครบถ้วนมากน้อยขนาดไหนมีความเสี่ยงอะไรโอกาสเป็นอย่างไรมองยังไงบ้างครับ
ก็เป็นจริงๆก็คือเป็นตามที่ควรจะเป็นนะใช่ไหมฮะก็คือลดในเรื่องของการเกินดุลการค้าลงก็คือนำเข้ามากขึ้นนะครับผมซึ่งเข้าใจว่าทางภาครัฐเนี่ยก็มีแผนที่จะนำเข้าสินค้าใหญ่ๆด้วยอย่างเช่นพวกเครื่องบินรบหรือว่าตัวเครื่องบินพาณิชย์อะไรต่างๆเนี่ยไอ้ตัวนี้น่าจะได้ผลมากกว่าในเรื่องของสินค้าเกษตรซึ่งมูลค่าอาจจะไม่ได้มากนักนะครับผมนะ รวมไปถึงเรื่องของการเรียกว่าผ่อนคลายเรื่องของมาตรการภาษีที่เราไปเก็บกับเขาบางส่วนนี่ก็อย่างสินค้าเกษตรก็เก็บเกือบ 40% ใช่ไหมฮะแล้วก็รถยนต์เนี่ยเก็บ 80% อะไรต่างๆก็คงต้องลดให้เขานะครับผมนะคุม รวมถึงในเรื่องของมาตรการที่คุมเข้มเรื่องของไทยที่ใช้ไทยเป็นทางผ่านอะไรสวมสิทธิ์อะไรต่างๆนะครับผมก็เรียนโดยสรุปก็เป็นสิ่งที่ควรจะต้องทำนะครับผมนะเพราะว่าเรามีแต้มต่อที่น้อยกว่าเรามีเรื่องของเราเป็นไก่ลองบ่อนหรือว่า
อืม
เข้าไปเจรจาสภาพที่ค่อนข้างต่ำกว่าเขานะครับผมเขาก็กดได้นะต้องเรียนตรงๆสิ่งที่เราเสนอนะครับผมก็คือว่าควรที่จะหันไปหาตลาดอื่นนะครับผมคือถ้ามองในภาพใหญ่เนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าอเมริกาเนี่ยเขาจะเรียกว่าลดบทบาทของเขาในฐานะผู้นำในเรื่องของเศรษฐกิจโลกนะครับผมการที่เขามาขึ้นภาษีอย่างนี้กดดันอย่างนี้นะฮะจะปรับไปปรับมาอะไรต่างๆเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันทำให้เรายึดมั่นหรือว่ายึดถืออเมริกาเป็นเสาหลักของเศรษฐกิจโลกได้ยากขึ้นนะครับผมฉะนั้นด้วยภาพเช่นนี้เนี่ยเราควรที่จะหันไปเจรจาเรื่องของการค้าขายกับประเทศอื่นมากขึ้นโดยที่ประเทศที่สำคัญหรือว่าเศรษฐกิจที่สำคัญก็คือยุโรปนะครับผมก็เราก็มองว่าควรที่จะเร่งการเจรจาตัวเรื่องของ
ค่ะ
FTA ไทยยุโรปนะครับผมซึ่ง ตามข่าวที่ได้ยินมานะครับผมจากแหล่งข่าวในกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะระดับสูงเนี่ยท่านก็มองว่า ก็มีความเป็นไปได้สูงว่าจะสำเร็จภายในสิ้นปีนี้นะครับผมเพราะว่าผู้ใหญ่ทางฝั่งของยุโรปเองเนี่ยเรียกว่ามี positive นะฮะ attitude ในเรื่องนี้มากหลังจากที่ความเสี่ยงของตัวอเมริการุนแรงขึ้นนะครับผมก็ถ้าตามการคำนวณเร็วๆของเราเนี่ยเราก็มองภาพว่าตัวเรื่องของ ถ้าเปิด FTA เนี่ย การเติบโตระหว่างการค้าระหว่างไทยกับยุโรปเนี่ยอาจจะเติบโตได้ประมาณ 15-20% จากระดับปัจจุบันนะครับผมซึ่งมันก็จะทำให้สัดส่วนการค้าระหว่างเรากับยุโรปเพิ่มขึ้นจากประมาณ
อืม
7-8% ในปัจจุบันเนี่ยขึ้นมาเป็นประมาณ 10-15% ในช่วงอีก 3-4 ปีได้ซึ่งพอเป็นภาพเช่นนั้นเนี่ยมันจะค่อยๆลดทอนความสำคัญของอเมริกาซึ่งอเมริกาตอนนี้ก็เป็นสัดส่วนตัวคู่ค้าหลักอยู่ในปัจจุบันนะครับผมก็จะค่อยๆลดลงนะครับผมนะแล้วก็หันไปค้ากับที่อื่นแทนนะครับผม globalization ก็อย่างนี้ครับผมเราถ้าเผื่อประเทศหนึ่งที่เคยเป็นผู้นำ globalization เนี่ย ลดทอนบทบาทตัวเองลงเนี่ยเราก็ต้องหาทางไปกับที่อื่นได้เพราะว่าการค้าเสรีหรือการค้าโดยภาพรวมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้โลกหมุนไปทำให้เศรษฐกิจเติบโตได้การทำ protectionism เนี่ยไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่งมันไม่ดีทั้งสิ้นนะครับผมนะฮะนอกจากนั้นขอเสนออีกนิดนึงก็คือเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนะครับผมเคยนำเรียนทั้งสองท่านแล้วเมื่อที่เราสัมภาษณ์กันเดือนที่แล้วใช่ไหมเรื่องประเด็นที่ว่าถ้าเผื่ออยากจะให้หุ้นไทยไปได้เนี่ยจะทำยังไงนะครับผมทางหนึ่งก็คือต้องพัฒนาเศรษฐกิจในประเทศซึ่งจริงๆมันก็มาสอดคล้องกับภาพของตัวสงครามการค้าตอนนี้พอดีเลยนะครับผมซึ่งถ้าโลกมันแย่นะครับเราจะต้องพัฒนาเศรษฐกิจในประเทศเราให้แข็งแกร่งขึ้นซึ่งประเทศที่เขาเห็นภาพนี้มาก่อนอยู่แล้วก็คือตัวจีนกับตัวยุโรปใช่ไหมฮะจีนเนี่ยมีตัวเรื่องของมาตรการการขาดดุลการคลังสูงสุดเป็นรอบ30ปีใช่ไหมฮะมีการกระตุ้นภาคการบริโภคเพิ่มมากขึ้นมีรถเก่าแลกรถใหม่ของเก่าแลกของใหม่มีมาตรการช่วยเหลือด้านการบริโภค
ค่ะ
อีกที่หนึ่งก็คือเยอรมันซึ่งมีการตั้งกองทุนโครงสร้างพื้นฐานนะ 500,000 กว่าล้านแล้วก็เน้นในเรื่องของการลงทุนในด้าน infrastructure หรือว่าโครงสร้างพื้นฐานกว่า 1% GDP ต่อปีนะครับผมซึ่งถ้าเป็นภาพเช่นนั้นเนี่ยจริงๆเราก็ควรจะสนับสนุนในด้านการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเม็ดเงินอย่างที่เคยเรียนไปนะถ้า4ล้านล้าน 22% GDP เนี่ยแน่นอนว่าในเชิงตัวเลขเนี่ยถ้าลงทุนทั้ง soft infrastructure แล้วก็ hard infrastructure ถนนสะพานท่าเรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมรวมไปถึงเรื่องของการสนับสนุนด้านการ ปฏิรูประบบราชการนะทำให้ภาพราชการดีขึ้นเนี่ยภาพพวกนั้นเนี่ยจะทำให้ตัว GDP เนี่ยสามารถโตขึ้นได้ในแต่ละปีเนี่ย 1-1.5% ฉะนั้นถ้าตามการคาดการณ์ของเราเนี่ยว่า GDP ปีนี้เนี่ยจะลดลงจาก 2.5 เหลือ 1.4 แล้วเนี่ยแต่ถ้ามีมาตรการเหล่านี้เข้ามาช่วยเนี่ยอาจจะทำให้
ค่ะ
GDP กลับขึ้นไปใกล้ๆระดับ 3% ได้แน่นอนว่ามันอาจจะต้องมีเรื่องของ timing อะไรต่างๆด้วยนะครับผมแต่ว่า ในเชิงตัวเลขเนี่ยมันเป็นตัวช่วยนะครับผมนะแล้วก็ส่วนสุดท้ายก็อาจจะต้องมีมาตรการที่จะไปรับมือกับเรื่องของการค้าที่ไม่แน่นอนสูง ต่อให้จะภาษีจะเป็น 10% จะเป็น 15% อะไรก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือผู้ส่งออกที่โดยเฉพาะผู้ที่ส่งออกที่มีตลาดอเมริกาเนี่ยจะแย่ในระยะต่อไปนะครับผมนะการส่งออกที่ได้ยากขึ้น เรื่องของตัวราคาต่างๆที่เขาสูงขึ้นเนี่ยอาจจะทำให้เขาจำเป็นจะต้อง ไม่ลดทอนเรื่องของการผลิตลงก็ปิดกิจการแล้วก็มีการ lay off คนนะซึ่งพอเป็นภาพเช่นนั้นเนี่ยมันก็จะ กระทบกับเศรษฐกิจเป็นวงกว้างก็มองภาพว่าทางฝั่งของกระทรวงการคลังในที่สุดแล้วอาจจะต้องมีมาตรการไปช่วยเหลือในด้านนั้นผ่านการลดภาษีนิติบุคคลให้กับบริษัทเหล่านั้นนะครับผมหรือว่ามี tax rebate อะไรต่างๆในภาพนั้นนะครับผมส่วนแบงก์ชาติก็อาจจะมีทิศทางว่านโยบายการเงินเนี่ยอาจจะต้องมีทิศทางที่ลดทอนได้อย่างต่อเนื่องนะครับผมครับก็อันนี้เป็นภาพรวมที่เราขออนุญาตเสนอครับผมครับ
ค่ะ ได้ค่ะน่าสนใจหลายประเด็นนะคะเพราะว่าสหรัฐก็เป็นผู้ที่เราเนี่ยส่งออกไปอันดับหนึ่งของการส่งออกทั้งหมดด้วยทีนี้เรามองไทยและเรามองโลกแล้วนะคะอยากจะให้ดร.ลองฉายภาพคู่ค้าสำคัญที่เกินดุลกับสหรัฐอย่างจีนนะคะเพราะว่าก็เป็นประเทศที่โต้ไปโต้กลับแบบตาต่อตาฟันต่อฟันจริงๆนะคะวันต่อวันเลยนะคะคืนนี้อเมริกาบอกยังไง เช้าต่อมาจีนเองก็ซัดกลับแบบนั้นเลยเนี่ยนะคะเรามองว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นผลกระทบจะเป็นอย่างไรหรือแม้แต่เวียดนามเองนะคะที่ยอมถอยแล้วก็ต้องบอกว่าแบไพ่เป็นคนแรกๆเลยนะคะตอนนี้พอทิศทางมันกลับด้านเนี่ยจะเป็นผลบวกลบยังไงบ้างกับ2ประเทศนี้ค่ะ
ครับในภาพใหญ่นะครับผมก็จริงๆก็คืออย่างที่ได้โชว์ไปในสไลด์นะครับผมก็ถ้าในเชิงโมเดลเนี่ยทั้งจีนและก็ทั้งเวียดนามเนี่ยน่าจะได้รับผลกระทบในระดับหนึ่งโดยเฉพาะเวียดนามนะครับซึ่งสัดส่วนการส่งออกของเขาเนี่ยเป็น 95% ของ GDP นะครับผมฉะนั้นนั่นคือสาเหตุที่ว่าพอโดนปั้งเนี่ยนะทางฝั่งของรัฐบาลเวียดนามถึงรีบเข้าไปพูดกับทางอเมริกาเลยว่าพร้อมที่จะลดทอนตัวภาษีให้เหลือศูนย์ใช่ไหมภาษี นำเข้าที่เขาเก็บกับสหรัฐเนี่ยแต่กระนั้นก็ตามหลายฝ่ายก็มองว่าอาจจะเป็นการที่ยอมหงอเกินไปอะไรต่างๆนะเพราะสาเหตุหลักๆคือเขาได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะจากภาพเช่นนี้แต่แน่นอนเวียดนามข้อดีของเวียดนามก็คือการที่เขามี
ค่ะ
FTA กับหลายที่รวมถึงยุโรปแล้วด้วยใช่ไหมฉะนั้น
อ่า
ถึงแม้ว่าตลาดอเมริกานะจะเป็นภาพเช่นนี้แต่ว่าตลาดยุโรปเนี่ยเขาสามารถส่งไปทดแทนได้นะครับผมเขาเร็วกว่าเราเนี่ยในประเด็นนี้นะครับผมแล้วเขาก็เป็นภาพที่เรียกว่าค่อนข้างการค้าเสรีแล้วก็เรื่องของภาพโครงสร้างในประเทศจากเรื่องประชาชนอะไรต่างๆที่สังคมที่ดูยังไม่สูงวัยเท่าเราใช่ไหมมีแรงงานก็มีคุณภาพอะไรต่างๆนะครับผมนโยบายภาครัฐก็เอื้อหนุนเนี่ยก็คิดว่าเขาอาจจะชะลอลงพักหนึ่งนะครับผมแต่ว่าในระยะต่อไปเนี่ยเขาพร้อมที่จะฟื้นขึ้นมาได้ต่อนะครับผมจริงๆถ้าเข้าไปสู่ในเรื่องของการลงทุนเนี่ยทางฝั่งของตัว advisory นะครับของเราเนี่ยฝ่ายที่แนะนำการลงทุนเนี่ยเขาก็มองภาพว่าจริงๆอาจจะชะลอการลงทุนในเวียดนามพักหนึ่งนะครับแต่ในระยะต่อไปเนี่ยก็ยังเห็นศักยภาพอยู่ ในฝั่งของจีนนะครับอย่างที่ได้เรียนไปว่าในเชิงโมเดลเชิงตัวเลขเนี่ยก็กระทบในระดับหนึ่งนะครับผมแต่ว่าหลายฝ่ายเนี่ยก็มองว่า ทางฝั่งของจีนเนี่ยสามารถที่จะ เรียกว่า maintain เศรษฐกิจให้โตอย่างน้อยก็คือในระดับ 4 ต้นๆเนี่ยน่าจะเป็นไปได้นะครับผมเพราะว่าเขาตั้งเป้าไว้ที่ 5 ใช่ไหมฮะแล้วก็ พยายามอย่างค่อนข้างยึดมั่นในการที่พยายามที่จะให้ตัวเลขเนี่ย maintain ตรงนั้นให้ได้ฉะนั้นมาตรการการคลังนะฮะเขาเข้ามาเต็มที่นะฮะแล้วก็มาตรการการเงินและก็อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของมาตรการด้านอัตราแลกเปลี่ยนนะครับผมซึ่งถ้าเขา โดนภาษีในระดับนี้เขาก็มีสิทธิ์ที่จะดึงตัวเรื่องของค่าเงินหยวนให้อ่อนลง
อ่า
รุนแรงได้มากขึ้นซึ่งตัวนี้เนี่ยมันช่วย2อย่าง อย่างแรกก็คือช่วยทำให้รายได้ของการส่งออก ของจีนจากที่อื่นเนี่ยกลับมาสู่ประเทศจีนเนี่ยได้รายได้เป็นรูปเงินหยวนมากขึ้นนะครับผมอันที่2ก็คือว่าจะ ทำให้ตัวเรื่องของเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นบ้างนะครับซึ่งโซฟาตอนนี้จีนเนี่ยประสบกับภาวะกับดักเงินฝืดอยู่นะครับผมซึ่งพอค่าเงินหยวนอ่อนเนี่ยก็อาจจะทำให้ตัวเรื่องของเงินเฟ้อปรับขึ้นมาบ้างนะครับผมก็ตัวนี้อาจจะเป็นตัวบวกในระดับหนึ่งนะฮะทำให้จีนเนี่ย
ค่ะ
มี cushion หรือว่า support ในด้านนี้นะครับผมฉะนั้นก็คงจับตานะครับผมแล้วก็ภาพจีนในช่วงหลังที่เรียกว่านโยบายเขาก็ค่อนข้างสนับสนุนเนอะทั้งเรื่องของการที่สีจิ้นผิงเขาเชิญตัวผู้นำ tech เข้ามาพูดคุยก่อนในรอบแรกแล้วหลังจากนั้นก็เชิญผู้นำของด้าน business จากทั่วโลกเข้ามาคุยในระยะต่อไปเนี่ยก็บ่งชี้ว่าเขาพร้อมทั้งในแง่ของการสนับสนุนทางด้าน ธุรกิจที่เป็นเทคโนโลยีที่เป็นอนาคตนะอันที่หนึ่งแล้วก็รวมถึงพร้อมที่จะเปิดโอกาสให้ประเทศอื่นๆเข้ามาลงทุนในฝั่งของตัวจีนได้มากขึ้นนะครับผมก็คือพูดง่ายๆคือเป็นประเทศที่พร้อมที่จะเป็นเสาหลักในเรื่องของการเติบโตของในรูปแบบของโลกาภิวัตน์ทดแทนอเมริกานะครับผมแต่แน่นอนว่าเราก็อาจจะยังมองว่าไว้วางใจไม่ได้เต็มร้อยเพราะว่ากำลังการผลิตของจีนเนี่ยเขายังเหลืออยู่เป็นจำนวนมากใช่ไหมฉะนั้นถ้าเผื่อ demand ในประเทศเขาโตไม่ทันเนี่ยยังไงเขาก็มีความจำเป็นที่จะต้องส่งออกหรือว่าพูดง่ายๆก็คือ dump สินค้ามาประเทศอื่นซึ่งตัวนี้อาจจะไม่ดีต่อเรื่องของประเทศอื่นๆที่ไม่ใช่อเมริกาด้วยใช่ไหมก็คือประเทศอย่างเราเนี่ยนะฮะฉะนั้นประเด็นแบบนี้อาจจะต้องระมัดระวังไว้บ้างแต่ว่าถ้ามองในภาพในเรื่องของจีนเนี่ยเขาก็เตรียมพร้อมในสงครามการค้ายุค 2.0 ได้ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งครับผมครับ
ค่ะ
ครับออสตินครับตัดเขาออกจากสมการไม่ได้ถึงจะไม่ค่อยคุยถึงเขา Federal Reserve ครับ
ครับ
ท่าทีเรื่องของนโยบายการเงินและนโยบายดอกเบี้ยนะครับของเฟดเองออสตินมองว่าท่ามกลางภาวะแบบนี้เขาจะคิดยังไงครับ
ต้องเรียนว่ามุมของเราเนี่ยอาจจะแตกต่างกับมุมของตลาดหน่อยนึงนะครับผมเราคิดว่าเฟดเนี่ยคงลดดอกเบี้ยไม่ได้แล้วในปีนี้นะครับผมเพราะว่าความเสี่ยงในเรื่องของเงินเฟ้อจะสูงขึ้นบ้างในขณะที่เศรษฐกิจจะชะลอลงนะครับผมนะเราปรับประมาณการเงินเฟ้อขึ้นนะครับผมจาก 2.7 เป็น 3.2 โดยช่วง3 quarter หลังนะครับก็คือ 2 3 4 เนี่ยเงินเฟ้อจะวิ่งCPI นะครับจะวิ่งขึ้นระดับเกิน3นะครับผมนะโดยเฉพาะ Q3 เนี่ยจะขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับผมเพราะว่าเอฟเฟกของฐานต่ำอะไรต่างๆเนี่ยมันหมดไปนะครับผมนะพอเป็นภาพเช่นนั้นเนี่ยเฟดเนี่ยอาจจะลดดอกเบี้ยได้ลำบากมากขึ้นรวมถึงตัว inflation expectation หรือความคาดหวังเงินเฟ้อในช่วงหลังๆมันสูงขึ้นนะครับผมก็โดยภาพเช่นนั้นเขาเลยคุมด้านนั้นแต่ว่าสิ่งที่เฟดจะทำได้นะครับผมแล้วก็สัญญาณก็ค่อนข้างชัดเจนคือการเรียกว่ายุติตัว QT ใช่ไหมฮะตัว quantitative tightening ที่เป็นการดูดสภาพคล่องแล้วก็ตอนนี้ก็มีตัวเรื่องของผู้บริหารเฟดนะฮะตัวคณะกรรมการ FOMC บางท่านเนี่ยเริ่มส่งสัญญาณออกมาว่าพร้อมที่จะ provide liquidity หรือสภาพคล่องถ้าเผื่อมีความตึงตัวมากขึ้นเราเห็นบอนด์ยิวในช่วงหลังๆที่เด้งขึ้นมาใช่ไหมครับผมก็บ่งชี้ความกังวลมากขึ้นว่า liquidity หรือสภาพคล่องจะ tighten จะตึงตัวมากขึ้นเนี่ยเฟดจะช่วย support ตรงนั้นได้นะครับผมแต่ว่าเรื่องของการลดดอกเบี้ยเนี่ยผมเลยมองว่าคงค่อนข้างยากที่จะลดได้ท่ามกลางเศรษฐกิจที่จะชะลอลงแต่ถ้าตามการคาดการณ์ของเราหรือแม้กระทั่งฝ่ายอื่นก็ตามเนี่ยคืออเมริกาเนี่ยจะล้อกับ recession แต่จะยังไม่เข้าถึง recession แบบเต็มที่นะครับผมซึ่งถ้าเป็นภาพเช่นนั้นในขณะที่ความเสี่ยงเงินเฟ้อซึ่งเคยเพิ่งมีวิกฤตเงินเฟ้อเมื่อ 2-3 ปีก่อนเนี่ยเริ่มกลับมาเนี่ย
ค่ะ
เฟดจะต้องพยายามคุม inflation expectation หรือความคาดหวังเงินเฟ้อไม่ให้ทะยานขึ้นได้ฉะนั้นการลดดอกเบี้ยน่าจะค่อนข้างลำบากในระยะต่อไปครับผมครับ
แต่ไม่ถึง stagflation ใช่ไหมคะ ก็คือเงินเฟ้อพุ่งๆ แต่ว่าเศรษฐกิจชะลอ
ใช่ใช่ก็ถ้าตามการคาดการณ์ของเราก็คือประมาณ 3% กว่า มันจะไม่เป็น stagflation ได้ก็ต่อเมื่อเฟดเนี่ยส่งสัญญาณชัดเจนว่าจะไม่ลดดอกเบี้ย
อืม
เพราะถ้าเฟดส่งสัญญาณ soft ซึ่งผมมองว่าเมื่อการประชุมคราวที่แล้วอ่ะที่เฟดออกมาบอกว่าเงินเฟ้อเป็น transitional เป็น เนี่ยเป็นแบบชั่วคราวเนี่ยนะฮะผมมองว่าสัญญาณนั้นผิด ในระยะต่อไปเนี่ยเฟดจะต้องออกมาส่งสัญญาณมากขึ้นว่าจะดูในเรื่องของเงินเฟ้อในระดับหนึ่งแต่ว่าพร้อมที่จะ provide สภาพคล่องถ้าตามการคาดการณ์ของผมคือต่อไปใน message ของเฟดจะเป็นประมาณแบบนี้เรื่อยๆนะครับเพื่อกดอย่างน้อยคือ bond yield ไม่ให้สูงขึ้นมากแต่ไงก็ตาม bond yield ก็จะสูงขึ้นบ้างนะฮะแต่เรื่องของ ตัว stagflation ก็คือเศรษฐกิจชะลอแต่เงินเฟ้อสูงเนี่ยอาจจะเป็น mildly หรือว่าอาจจะเป็น stagflation อ่อนๆได้นะฮะแต่ว่าเงินเฟ้อไม่น่าจะเกิน 3% ขึ้นไปมากเป็น 4 เป็น 5 เนี่ยไม่น่าเขาไม่น่าจะทำให้ถึงขนาดนั้นครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วระเบียบการค้าโลกล่ะคะจะเปลี่ยนไปเยอะไหมคะดร.ออสติน
เปลี่ยนครับก็ผมมองว่าเรื่องของการค้าโลกน่าจะลดลงนะฮะอันที่1นะฮะโดยภาพรวมเพราะว่าอเมริกาก็เป็นผู้ค้าที่ค่อนข้างใหญ่สุดเนอะนะครับผมแล้วก็แต่อย่างที่2เนี่ยถ้าภาพของสิ่งที่หลายฝ่ายนะหลายประเทศเนี่ยคิดแบบที่เราคิดก็คือว่าควรที่จะเริ่มหลีกเลี่ยงการค้ากับอเมริกามากขึ้นนะครับเพราะว่าแนวนโยบายของ รัฐบาลอเมริกาเนี่ยเชื่อไม่ได้ในระดับหนึ่งนะครับผมนะเพราะว่าอาจจะชักเข้าชักออกได้อะไรต่างๆเนี่ยฉะนั้นต้องหันไปการค้ากับที่อื่นๆมากขึ้นช่วงปี2ปีแรกเนี่ย โลกอาจจะ suffer ในระดับหนึ่งจากเรื่องของภาพอย่างนี้แต่ในระยะต่อไปเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นจริงๆก็มีคำถามมาเหมือนกันนะครับตอนที่คุยกันแม้ว่า ในบริษัทเองหรือว่ากับข้างนอกก็ตามเนี่ยก็คือว่าเฮ้ยมันเป็นภาพนี้มันเป็นภาพชั่วคราวแค่4ปีไหมนะครับเพราะว่าเดี๋ยวทำไปก็ภาพก็หมดนะฮะผมว่ามันอาจจะไม่ใช่ละมันน่าจะเป็นภาพที่ค่อนข้างชัดเจนขึ้นว่าอเมริกาเขาต้องการออกจากการที่เขาเป็นตัวผู้นำในเรื่องของระเบียบโลกนะครับผมเขา สิ่งที่เขาเคยตั้งตั้งแต่สมัย 50-60 ปีก่อนก็คือพวกองค์กรโลกบาลใช่ไหม WTO IMF World Bank WHO อะไรต่างๆตอนนี้เขาทำร้ายองค์กรเหล่านั้นเองโดยเฉพาะ WTO เป็นหลักใช่ไหมจากการที่มาใช้ตัวเรื่องของ tariff แบบนี้ฉะนั้น
ค่ะ
เมื่อ โลกไปพึ่งกับอเมริกามากขึ้นไม่ได้เนี่ยโลกจะค่อยๆคิดเองว่าในระยะต่อไปเนี่ยจะต้องหันมาพึ่งกันเองหรือว่าหันมาดูในประเทศตัวเองให้มากขึ้นนะครับผมฉะนั้นในระยะต่อไปเนี่ยโดยเฉพาะในช่วงแรกๆเศรษฐกิจอาจจะไม่ดีมากการค้าโลกอาจจะลดลงอะไรต่างๆแต่ในระยะต่อไปถ้า โลกเนี่ยมีการที่เชื่อมโยงกันโดยตัดอเมริกาออกเนี่ยก็เศรษฐกิจก็จะเติบโตได้ในระยะต่อไปครับผมครับ
ค่ะ
โอ้โหขอบคุณมากครับออสตินครับมันมากขอบคุณมากออสตินครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ดร.ปิยศักดิ์ มานะสันต์นะคะจากทางด้าน InnovestX ชัดเจนนะคะว่า Base Case ถ้าภาษีเฉลี่ยนะคะอยู่ที่ 15% ทุกประเทศรวมถึงไทยเนี่ยนะคะเศรษฐกิจโลกเองนะคะก็อาจจะโตเหลือ 2.5% นะคะอเมริกาโต 0.9% บ้านเรา 1.4% นะคะ แต่อย่างไรก็ตามที่น่าจะเห็นก็คือเฟดอาจจะลดดอกเบี้ยไม่ได้แล้วในมุมมองของดรออสติน ซึ่งค่อนข้างสวนตลาดพอสมควรนะคะ เพราะว่าเงินเฟ้อน่าจะสูงราว 3%น่าจะได้เห็นตั้งแต่ไตรมาส 3 เป็นต้นไป เศรษฐกิจก็ชะลอแต่ไม่ถึง stagflation นะคะ ถ้าเฟดส่งสัญญาณชัดนะคะว่าเขาจะจัดการเงินเฟ้ออย่างไร ส่วนระเบียบการค้าโลกเปลี่ยนแน่ไม่ใช่ชั่วคราวนะคะ การค้าลดลงแล้วก็ใครหลายคนก็น่าจะเลี่ยงการค้ากับสหรัฐที่มีความไม่แน่นอนสูงด้วยค่ะพี่วิทย์
ชอบคำนี้จังที่ออสตินบอกนะครับโลกจะค่อยๆคิดเองนะครับพอดีพวกเราเนี่ยเติบโตมาในยุคที่อเมริกาเป็นเจ้าโลกนะ
ค่ะ
จากนั้น 1989 กำแพงเบอร์ลินล้มเราคิดว่าโลกจะสมานฉันท์กันเราจะไม่รบกันแล้วเราจะรักกันคนที่เกิดในยุคนี้ก็จะคิดว่าสิ่งที่แตกต่างไปเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่มีทางเป็นไปได้หรอกแต่ถ้าคนเกิดในยุคที่โลกขัดแย้งจะพูดว่าไอ้นั่นน่ะแค่ชั่วคราว
ค่ะ
ขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยเกิดยุคไหนแต่ตอนนี้เราเกิดในยุคที่ World Order กำลังเปลี่ยนจากยุคหลังสงครามโลกกลายเป็นยุคใหม่
ค่ะ
แต่จะเป็นยุคใหม่ขนาดไหนใครจะปรับตัวได้เร็วใครจะหาเพื่อนใหม่ได้เร็วใครจะมีเพื่อนหลายๆมือยกตัวอย่างอันนั้นน่าสนใจมากตอนแรกตอนที่ซาอุดิอาระเบียบอกว่าจะประกาศ Vision 2030 เขาทำไปทำไมแต่ก่อนอยู่กับอเมริกามานานมากนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้ต้องมีเพื่อนหลายๆคนอันนี้ผู้มาก่อนการ <laughs> เร็วมากนะฮะฝากกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ